สวัสดีค่ะ ตอนนี้มารีวิวห้อง เดี๋ยวจะให้ดูห้องนะคะ เปิด เดี๋ยวกลับด้านก่อน กลับไม่ได้ อันนี้คือห้องนอนเพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลย ที่หัวหิน ก็ตกมา6 วันก็ตก 4,000 กว่า ก็ห้องก็ประมาณนี้แหละ เที่ยวแบบประหยัด
Du,
นี่เพิ่งมาถึง ก็มีทีวีให้
du.
มีตู้เย็นเล็กๆ อันนั้นก็มีเคาน์เตอร์นั่งชมวิว เดี๋ยว Open Fenster open ที่
Was?
Fenster open open yeah here
Ach so.
ไหนอันเตเลตนี่ นี่ ถ้าเรา นั่งที่เคาน์เตอร์นี่ใช่ไหมนั่งที่เคาน์เตอร์นี่
Ja, geht ja einfach nicht.
ก็จะเห็นทะเล ทะเลหัวหิน
Ja, das ist eine schöne Aussicht.
แต่ก็มีให้ชมวิวนี่ออกไปข้างนอกนี่ นี่ออกมาข้างนอกนี่ แล้วก็มีราวตากผ้าให้ออกมาข้างนอก นี่ เห็นวิวไหมคะแต่ถ้าเราดูจริงๆอ่ะมันสวยวิวสวยมาก แต่อาจดูในกล้องจะไม่สวย ก็เป็นห้องเล็กกระทัดรัด6 วัน 6 วันก็ 4,000 กว่า 4,000 บาทนะก็เที่ยวแบบประหยัดเนาะนี่ก็ห้องน้ำนี่ห้องน้ำห้องน้ำนี่ห้องน้ำก็กว้างอยู่นะคะเนี่ยห้องน้ำก็โอเคนะก็โอเคอยู่ห้องก็กว้าง ก็กระทัดรัดแหละ คือสำคัญนะตู้เย็นน่ะจะเล็กจะใหญ่ขอให้มี เพราะขาดตู้เย็นไม่ได้ก็เพิ่งมาถึงสามีก็จัดแจงเอาข้าวของออก พกกาแฟมาเองพกอะไรมีเขามีกาแฟให้สามีก็ไม่เอานะคะกินกาแฟของตัวเอง โอเคค่ะ
Scheiße.
ขอบคุณนะคะ ฝากติดตามพี่โอด้วยนะจ๊ะ